ความเร่ง acceleration ความเร่งหมายถึง ความเร็วที่เปลี่ยนไปต่อหนึ่งหน่วยเวลา ความเร่งเฉลี่ย average acceleration จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ความเร่งขณะหนึ่ง instantaneous acceleration จะเกิดขึ้นเมื่อเดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์ สำหรับการแก้โจทย์ปัญหาข้อที่ 13 รถคันหนึ่ง วิ่งด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที จนกระทั่งมีความเร็ว 15 เมตรต่อวินาที ในเวลา 1.5 วินาที ในแนวเส้นตรง จงหาความเร่งเฉลี่ยของรถ โจทย์กำหนดให้ ความเร็วสุดท้ายเท่ากับ 15 เมตร ความเร็วเริ่มต้นเท่ากับ 10 เมตร แล้วก็ให้เวลามา 1.5 วินาที ถามหาความเร่งเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเราจะแทนสมการด้วยสูตรความเร่งเฉลี่ยคือ A ห้อย AV เท่ากับ เดลต้า V ส่วนเดลต้า T เดลต้า T เดลต้า V ก็จะเป็นความเร็วสุดท้าย ลบความเร็วเริ่มต้น ส่วนด้วยเวลาสุดท้ายลบเวลาเริ่มต้น แทนค่าในสมการในสูตรก็จะได้ 15 ลบ 10 ส่วน 1.5 15 ลบ 10 ได้ 5 ส่วน 1.5 เพราะฉะนั้นความเร่งเฉลี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 3.33 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง สำหรับข้อ 14 วัตถุอันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง จะต้องใช้เวลานานเท่าไรในการเปลี่ยนความเร็วจาก 20 เมตรต่อวินาทีเป็น 50 เมตรต่อวินาที จากโจทย์กำหนดให้ โจทย์จะกำหนดความเร่งมาให้ เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ถามหา t เวลา แล้วก็กำหนดความเร็วเริ่มต้นมาให้ 20 เมตรต่อวินาที ความเร็วสุดท้าย 50 เมตรต่อวินาที เราก็ใช้สูตร A AV เท่ากับ เดลต้า V ส่วน เดลต้า T เท่ากับ แทนค่าได้เลยได้ 10 เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยแทนค่า ก็จะเป็น v สุดท้ายลบ v เริ่มต้น ส่วนเดลต้า t AAV ก็จะเท่ากับ อันนี้แทนค่าได้แล้วนะครับ ก็จะเท่ากับ 10 เท่ากับ 50 ลบ 20 ส่วนเดลต้า t งั้นเดลต้า t หารนะครับ ย้ายขึ้นมา ส่วน 10 อยู่ฝั่งนี้ย้ายลงมาแทนนะครับ เราก็จะได้เดลต้า t เท่ากับ 50 ลบ 20 เหลือ 30 ส่วน 10 0 ตัด 0 นะครับ เดลต้า t ก็จะเท่ากับ 3 วินาที 3.0 วินาที เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุนี้จะใช้เวลา 3.0 วินาทีนั่นเอง ส่วนข้อ 15 โจทย์กำหนดว่าขับจักรยานด้วยอัตราเร็วดังนี้นะครับ จงหาอัตราเร่ง จากโจทย์เราจะเห็นว่าเวลาที่ 0 อัตราเร็วเป็น 10 เพราะฉะนั้นจะเป็น v เริ่มต้น แล้วก็ช่องสุดท้ายก็จะเป็น v สุดท้าย t ก็จะเป็น t เริ่มต้น ตัวนี้ก็จะเป็น t สุดท้าย เพราะฉะนั้นเราทำการแทนค่าแทนสูตรเลยครับ AAV เท่ากับ เดลต้า V ส่วนเดลต้า T AAV ก็จะเท่ากับ VF ลบ VI ส่วน TF ลบ TI ก็จะเท่ากับ VF ก็คือ 0 ลบ 10 ส่วนด้วย 5 ลบ 0 เราก็จะได้ความเร่งเฉลี่ยเท่ากับลบ 10 ส่วน 5 5 คูณอะไรได้ 10 ก็เป็น 5 คูณ 2 เพราะฉะนั้น 2 ติดลบ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นอัตราเร่งก็จะมีค่าเท่ากับลบ 2 เมตรต่อวินาทียกกำลัง 2 นั่นเอง ต่อไปข้อ 16 ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร็วที่ลดลงอย่างสม่ำเสมอ ความเร่งเป็นอย่างไร เราจะพิจารณาวัตถุลิฟต์นะครับ เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง ด้วยความเร็วที่ลดลงนะครับ หมายถึงความเร่งติดค่าลบนะครับ ความเร่งของลิฟต์ ความเร่งของลิฟต์นี้ จะมีค่าคงที่ แต่ติดค่าลบ เราเรียกความเร่งที่ติดค่าลบนี้ว่า ความหน่วง ข้อที่ 17 เป็นเรื่องเครื่องเคาะสัญญาณเวลา เครื่องเคาะสัญญาณเวลา ใน 1 วินาทีจะเคาะทั้งหมด 50 ครั้ง แสดงว่า 1 จุด ที่เกิดบนแถบกระดาษจะมีค่า 1 ส่วน 50 วินาที เมื่อลากแผ่นกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาชนิดเคาะ 50 ครั้งต่อวินาที ปรากฏจุดบนแถบกระดาษดังรูป จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยระหว่างจุด A ถึง B เราก็จะใช้ สูตรหาความเร็วนะครับ ก็คือ VAV เท่ากับ เดลต้า x ส่วนเดลต้า t เป็น x ที่จุด B การกระจัดที่จุด B ลบด้วยการกระจัดที่จุด A ส่วน เดลต้า t เดลต้า B ลบ การกระจัดที่จุด B ลบการกระจัดที่จุด A ก็คือการกระจัดระหว่างจุด A ถึงจุด B ก็จะมีค่า 8 เซนติเมตร ส่วนด้วยเวลา เราจะนับเป็นช่วงเวลาที่เกิดก็จะเป็น 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นจะมี 5 ช่วง ก็จะเป็น 5 ส่วน 50 วินาที ก็กลับเศษเป็นส่วน เอา 50 ขึ้นมาคูณ แล้วก็ หาร 5 ตัดกันเหลือ 10 ก็จะได้ VAB 80 เซนติเมตรต่อวินาที ต้องการทำให้เป็นเมตร ก็ให้นำ 100 มาหาร 80 ส่วน 100 0 ตัด 0 นะครับ หากันได้ 0.8 เพราะฉะนั้น ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.8 เมตรต่อวินาที ความเร็วเฉลี่ยจาก A ถึง B ก็จะมีค่า 0.8 เมตรต่อวินาที ข้อ 18 จากรูปอัตราเร็วเฉลี่ยระหว่างจุด A D เป็นกี่เมตรต่อวินาที ทำเหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะครับ ใช้สูตร V AV เท่ากับ เดลต้า x ส่วนเดลต้า t x ก็จะเป็น x ที่ d ลบ x ที่ a ส่วนเดลต้า t x ที่ d มีค่าเท่ากับ 12.0 x ที่ a มีค่า 1.2 ส่วนด้วยเดลต้า t เราก็นับช่วงครับ ไม่มีกี่ช่วง 1 ระหว่างจุด 2 จุดนะครับ คือช่วง 1 2 3 4 5 6 แสดงว่ามีทั้งหมด 6 ช่วงจุด ก็จะมีค่าเท่ากับ6ส่วน50 ให้กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับ 12.0 ลบ 1.0 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10.8 คูณ 50 ส่วน 6 10.8 คูณ 50 ส่วน 6 ก็จะได้ 90 เซนติเมตรต่อวินาที หรือ VAV เราเท่า 90 เซนติเมตร นำ 100 มาหารก็จะเท่ากับ 0.9 เมตรต่อวินาที ก็จะได้คำตอบนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยระหว่างจุด A ถึง B D ก็จะมีค่า 0.9 เมตรต่อวินาที ข้อ 19 อัตราเร็วที่จุด B เป็นกี่เมตรต่อวินาที อัตราเร็วที่จุด B เราก็ใช้ VB เลยนะครับ เท่ากับเดลต้า x ส่วนเดลต้า t เท่ากับ ก็จะเป็น x จากรูปนะครับ นี่คือ B นะครับ เราก็จะหาการกระจัดระหว่างนะครับ ก็คือ C กับ A นะครับ ก็จะเป็น x ที่ C ลบ x ที่ A นะครับ เราดูนะครับ x ที่ C คือ 6.2 x ที่ A คือ 1.2 นะครับ นี่คือการกระจัด แล้วนับช่วงจุดนะครับ ก็จะเห็นว่ามี 1 มี 2 มี 3 มี 4 4 ช่วงจุดก็จะเป็น4ส่วน50 วินาทีนะครับ เรามาแทนค่า x ที่ c ลบ x ที่ a ส่วนเดลต้า t เมื่อกี้ครูทำให้ดูก็คือ x ที่ c มีค่า 6.2 ลบ x ที่ a คือ 1.2 เดลต้า t มี 4 ช่วงจุดก็เป็น 4 ส่วน 50 6.2 ลบ 1.2 ได้ 5.0 ก็จะกลับเศษเป็นส่วนนะครับ กับส่วนเป็นเศษก็จะเป็น 5.0 คูณ 50 ส่วน 4 นะครับ หารกันออกมาได้ 62.5 เมตรต่อเซนติเมตรต่อวินาที เราจะทำให้เป็นเมตรต่อวินาที แล้วก็หารด้วย 100 ก็จะได้ 0.625 เมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วที่จุด B เป็นกี่เมตรต่อวินาที ก็จะเป็น 0.625 เมตรต่อวินาที และเราสามารถปัดเป็น 0.6 ได้นะครับ สำหรับข้อที่ 20 อัตราเร็วที่จุด C เป็นกี่เมตรต่อวินาที อันดับแรกเราก็เขียนสูตรก่อนนะครับ V ที่ C ก็จะเท่ากับเดลต้า x ส่วนเดลต้า t ก็จะเท่ากับ x ที่ d ลบ x ที่ b ส่วนเดลต้า t เลื่อนกลับไปดูนะครับ x ที่ d นี่คือ c นะครับ x ที่ d ลบ x ที่ b ก็จะเป็น x d ลบ x b เท่ากับ x ที่ d คือ 12.0 ลบ 2.5 ส่วนด้วยนะครับเดลต้า t นับว่ามีกี่ช่วงจุด 1 2 3 4 ก็จะเป็น 4 ส่วน 50 นะครับ ก็จะเป็น 12.0 ลบ 2.5 ส่วนด้วย 4 ส่วน 50 เท่ากับ 12.0 ลบ 2.5 ได้ 9.5 คูณ 50 ส่วน 4 v ที่ c ก็จะเท่ากับ 118.8 เซนติเมตรต่อวินาที หรือ v ที่ c ก็จะเท่ากับประมาณค่าเลยนะครับ หารด้วย 100 ก็จะได้ 1.18 แต่ครูปัดเป็น 1.2 เมตรต่อวินาที ข้อ 21 ความเร่งที่จุด x เป็นกี่เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง เรากลับมาดูรูปเดิมนะครับ x อยู่ระหว่างอะไรครับ x อยู่ระหว่าง b กับ c ความเร่งที่ x นะครับ ก็จะเท่ากับ vc ลบ vb ส่วนเดลต้า t นะครับ t ก็มีแค่ 2 ช่วงจุดนะครับ 1 2 เพราะฉะนั้นไปแทนค่าได้เลย ดู v ที่ b สิเราได้เท่าไหร่ ครูจะปัดเป็น 0.63 นะครับ ไม่เอา เอาเป็น 0.6 ดีกว่า ครูก็จะปัดเป็น 0.6 จากสูตรความเร่ง A ที่ x เท่ากับเดลต้า v ส่วนเดลต้า t A x ของเราก็จะเท่ากับ VC ลบ VB ส่วนเดลต้า t VC ครูให้เป็น 1.2 นะครับ VB เท่ากับ 0.6 หาร 2 ส่วน 50 กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ 1.2 ลบ 0.6 ได้ 0.6 คูณ 50 ส่วน 2 เลื่อนตำแหน่ง 6 5 30 2 อะไรได้ 32 15 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2เพราะฉะนั้นความเร่งที่จุด x ก็จะมีค่าเท่ากับ 15 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองสำหรับเรื่องความเร่งครูก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ